ไหน จ้าสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนไปทานขนมประจำไม่ใช่เป็นขนมพื้นเมืองของชาวภูเก็ตนะคะทุกคน ชื่อ อาโป้ง แต่ว่าขนม ร้านนี้มีสูตรลับมา 50 กว่าปีนะทุกคนจากรุ่นแม่สู่รุ่นลูกนะคะ ปัจจุบันนี้รุ่นลูกนะคะมาทำอยู่นะคะ ซึ่งก็มีแค่สาขาเดียวเท่านั้นนะคะ ก็คือมีที่นี่ที่เดียวนะคะ เป็นอยู่ในย่านเมืองเก่าของภูเก็ตนะคะ ใครมาเที่ยวย่านเมืองเก่าก็สามารถมาชิมได้นะคะ เราก็อยู่ใกล้ๆแล้วนะคะตรอกสุ่นอุทิศนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูนะคะหน้าตา อาโป้งขนมที่ทำจากแป้งแต่รสชาติหอมหวานอร่อยเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ฝนมาเลย
เออนั่นนะ
อะไร เอากี่อัน เอากี่อันดิ
เอาสองชุด
สองชุด
สี่
ให้ใครด้วย
โอ้ยลูกอมมาเม็ดนึงเลย ลูกอม
โอ้
กระโปรงทองขนมอาโป้ง
บอกไง
เอาสองชุดค่ะ เอาเป็นสี่เลยดีกว่า
อือฮึ
สี่ชุดเลยค่ะเดี๋ยวลงก่อนนะคะ
หอมเนี่ย
เรียกขนมอาโป้ง ขนมพื้นเมือง
จะหอมดี
เลยใช่ไหมค่ะตั้งแต่รุ่นแม่เลย ที่มีสาขาไหนไหมคะ ไม่มี ที่เดียว ได้แล้วสวัสดีค่ะ
ไป อืม หน้าตาเป็นไง
ไหน ขอชิมกัน
อืม
สดสดจากเตานะคะทุกคน
สดสดเลย
โอ้ยกลัว กรอบนอกนุ่มใน
ใหม่ๆอร่อยนะ
อร่อย สดจากเตา อร่อยมาก มาหลายครั้งไม่เคยทานนะคะ วันนี้ทันแล้วค่ะทุกคน
กรอบนะ อร่อย
อร่อยไม่น่าเชื่อแค่แป้งนะคะ
ชุดเท่าไหร่ชุดละ20 บาท
ชุดละ 20 บาท
มี7 ชิ้น
ทั้งหมด7 ชิ้นนะคะทุกคน
ครับ
1 ถุง
ก็เปิดมานานยัง
วันนี้เราไม่ต้องรอคิว ในสูตรมา50 กว่าปีแล้วนะทุกคนจากรุ่นแม่สู่รุ่นลูกนะคะ อันนี้คือรุ่นลูกนะคะ แล้วก็ร้านมีอยู่ที่เดียวนะคะก็คือตอกศูนย์อุทิศเท่านั้นนะคะ มีแค่ที่เดียวเท่านั้นนะคะทุกคน ถ้าหาซื้อมาได้อยู่ในย่านเมืองเก่านะคะ
ย่านเมือง เออ
ของภูเก็ต แล้วก็อร่อยไม่เหมือนใครนะคะทุกคน กินก่อน